ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกัน ใน เสาร์วันที่หกเนาะพี่น้อง อากาศร้อน อัดคลิป อัดคลิปวันที่หกไปลง ไปลงวันที่เจ็ดเนาะพี่น้อง ยันบ่มีเวลา เดี๋ยวสิลงให้แต่เช้า กะ สูตรเอ่อคลิปนี้กะ สิมา ลงเลขล่างให้พี่น้องล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียวเนาะ ก็ เอฟ ซี หลายๆคนก็ รอคอย ก็ เลยอัด ไว้ก่อนครับเดี๋ยวมันสิปล่อยบ่ทัน ก็นัดกันวันที่เจ็ดเนาะ ก็สิ ปล่อยแต่เช้าพี่น้อง เอาก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ไอ้ เลขล่างนี่มันก็ ถ้ามันเข้างวดนี้พี่น้องมันก็สิเป็นงวด งวดที่ที่สี่แล้วเด้ งวดที่สี่ จักสิเข้าอีกบ่ ก็เราก็ต้อง เสี่ยงพี่น้องมันบ่มีไผรู้จักคนดอกเนาะ ก็เล่นก็ระวัง ก็แล้วแต่ สิลงทุนการลงทุนก็พิจารณาจักหน่อย มันบ่แม่น สิถูกทุกงวดเดะพี่น้องเราก็ ก็ระวังหั้นล่ะ ถามว่ามั่นใจบ่ก็มั่นใจคือเก่าคันตามสูตรคันสูตรมันเดินดีเนาะพี่น้องเนาะ คันเดินดีมันก็ เข้าคือเก่า แต่ว่าปกติเนี่ยอันที่เซียนเว้าเนี่ย มันมาแค่สอง มาสองสองสองงวดที่สามมันสิหลุด บัดนี้งวดที่สามบางอย่างมันบ่หลุดพี่น้องมันไปอีก เบิ่งมันต้องเราต้องมาลุ้นกันงวดที่สี่มันสิเข้าบ่พี่น้อง ก็เลยบอกพี่น้อง เอฟ ซี ฟังว่า มันจักงวดแล้ว มันเป็นลักษณะแบบใด ตอนนั้นที่ว่าให้ที่แรกที่แรกเลขล่างอะนะ มันสิเป็นหลักหน่วยพี่น้อง บัดนี้ มันมากลับ เป็นหลักสิบ ตอนให้ที่ว่า ให้ อิหยังเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะแปดเจ็ด ให้เจ็ดตัวเดียว มันก็ไปเป็นแปดเจ็ด โอ้เจ็ดแปดมันเป็นหลักสิบพี่น้อง แต่ว่างวดบางอย่างก็เป็นหลักสิบให้ให้เก้าก็เป็นหลักสิบเนาะ เบิ่งงวดนี้มันสิเข้ามันสิเป็นหลักใดพี่น้องก็ มันจั่งซี้เด้อพี่น้อง ถ้าถ้าสมมุติว่าเนาะ เว้าแบบเผื่อๆ สมมุติว่าให้ไปแล้วอะ ตัวเด่นก็อยู่คือเก่า แต่ว่าตัวประกบเนี่ย พี่น้องมักตัวใดก็เอามาใส่อีกเด้อ สามตัวมันน้อยโพด ห่ามันไปบ่ถึง อืม มักตัวใดก็เอามาเติมๆใส่ ห่ามันไปบ่ถึง ระวังหม้องนี้นำ มันสิเป็นคืองวดอิหยัง งวดนั้นให้เก้า แต่ว่าให้เก้าเก้ากับเก้าแปดกับเก้าอิหยัง จำบ่ได้งวดนั้นน่ะ เลขมันออกเจ็ดเก้าพี่น้อง นั่นล่ะ มันสิเป็นแบบนั้นล่ะ จับบ่ฮอด บางเที่ยเราก็เติมๆเอาจักมันสามหางมันก็ย้านตัวประกบมันบ่ถึง ก็บ่รู้คือกัน คันมันสิแม่นก็แม่นคือเก่าเนาะ พิจารณาเอาก็ฝากพี่น้องไว้มักตัวใดก็เอามาใส่เติมเอาบ่หลายหางหรอกพี่น้อง อย่างขี้ร้ายจักห้าหางไป ห้าหางก็บ่หลายดอก แค่เราหลักอันหน่วยมาใส่ มันสิเป็นหลักสิบ สอง สองงวดเนี่ยมันสิเป็นหลักสิบ มันก็ตามนัดหั้นล่ะ ลงก็ลงตามนัดหั้นล่ะก็สิว่าบ่ลงพร้อมกันจั่งซี้นะ มันก็สิเสียคำเว้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่อยากลงหลายดอก ลงไว ลงไวก็มีผู้บ่หวังดี แอบอ้างเอาเลขเรานี่ไปลงทั้งกลุ่มทั้งหยัง ให้พี่น้องเสียเงินเสียคำแล้วก็ไปก๊อปไปเว้าเป็นเลขเจ้าของพี่น้อง ตามเซียนจอบเบิ่งน่ะบ่แม่นว่าเซียนบ่เบิ่งเดะ นำเบิ่งอยู่ตลอด นั่นล่ะ คันเลขเข้าแน่นี่ มาก๊อปมาหยังเห็น เห็นบ่งวดบางอย่างนี่ มันสิมาซนอิหยังกะด้อกะเดี้ย เห็นบ่บางอย่างนี่เก้าตัวเดียวเก้าตัวเดียวเห็นบ่ แต่ก่อนคือบ่มีผู้ให้ แต่ก่อนคือบ่มีผู้ให้ มันเซียนให้แล้วเฮ็ดเลขตัวเดียวก็มาเลียนแบบเห็นบ่ แต่ก่อนก็บ่มีผู้เฮ็ดเห็นบ่ บ่แม่นว่าบ่สังเกตเดะสังเกตเดะ <coughs> โทษทีบัดนี้อั่นคันเข้ามันก็เข้านำกันแม่นบ่พี่น้อง นั่นล่ะไอ้ไอ้จอบๆเบิ่งอยู่นี่เห็นบ่เนี่ยคันมันออกมาของเรานี่บ่ถูกจักตัว แม่นบ่พี่น้อง ถ้ามันออก อั่น ของเซียนออก ถ้าของเซียนบ่ออกของเขาออกเซียนก็บ่ถูก แม่นบ่ ให้มาตัวเดียวรอคอยจับคู่มันมีอยู่บ่ ให้ก็ให้ไปเลยติ สิมาท่าอิหยังสิมาท่าจับคู่ท่ามื้อนั้นบ่ ท่ามื้อลงท่ามื้อเห็น จะไปจับคู่ให้มัน คล้ายกันแม่นบ่ บางคนก็เอาให้มาตัวเดียวถิ้มไว้ เดี๋ยวสิมาจับคู่มันบ่มีดอก ให้ก็ให้ไปโลดสิมากักไว้อิหยัง แม่นบ่ อือ สังเกตเบิ่งมันมันบ่แม่นมันบ่แม่นสูตรเจ้าของเบิ่งแล้วมันบ่แม่น ก็เลยเป็นที่ไปที่มา ให้ลงช้า ลงช้าพู้นน่ะบางคนน่ะพู้นอิหยัง รอวันหวยออกพู้นน่ะโอ้ย มันก็ได้เต็มเต็มแล้วรอวันหวยออกเนาะพี่น้องถูกก็ถูกนำกันน่ะ ถ้าเซียนผิดก็ผิดนำกัน เป็นหยังคือบ่เป็นตัวของตัวเองแหน่ มัก ลงมักหยังก็เฮ็ดสูตรขึ้นมาแข่งขันกันตั่ว เอามาชนกัน เปรียบเทียบกันมันสิได้เก่งสิได้รู้ ว่าเจ้าของเฮ็ดด้วยกำลังเจ้าของเนี่ย ด้วยฝีมือเจ้าของนี่มันแม่นบ่เราก็ต้องศึกษาไปติ คันสั่วสิได้นี่เซียน มันก็เฮ็ดยากเติบเดะพี่น้องสั่วสิมาเฮ็ดพ้อสูตรน่ะ เฮ็ดกับมือบ่มีไปก๊อบผู้ใด นั่งเฮ็ดอยู่นี่สองสูตรสามสูตร สี่ห้าสูตรบ่เข้า เอาถิ้มย้อนหลังเบิ่งจักสองงวดพอ ถ้ามันเข้าก็คือเข้า เห็นบ่ให้อั่นวันครูให้หนึ่งเห็นบ่ จับไปบ่ถึง ให้อิหยังอะปิไอ้งวดนั้นน่ะให้อิหยังอะสี่ ให้ให้ให้อิหยังอะศูนย์หนึ่งสอง หรือแม่นสามสี่ห้ามันบ่ไปถึงหก นั่นล่ะมันสิเป็นแบบนั้นล่ะพี่น้อง ก็เลยว่าเอ้าตัวเดียวมันเข้าดีอยู่ก็เลยเอาตัวเดียวพี่น้อง อันตัวประกบนี่มันก็ จั่งว่าล่ะผู้ใดมักตัวใดก็ลากมาใส่โลด มันบ่มีเลขดับดอกพี่น้อง มักตัวใดเอามาใส่โลด นี่ล่ะ ก็บ่อยากอั่นพาดพิงถึงไผดอกก็ มันก็ต้องใช้ปัญญาเจ้าของบ่แม่นสิไปนั่งลอกชาวบ้าน หาผลประโยชน์เนาะ เพิ่นถูกเพิ่นเอาไปเว้าลงช่องลงเซิงเพิ่น เลขเข้าเพิ่นก็ได้เงินแต่ว่าทางเซียนนี่บ่ได้ดอกเห็นหลายปีแล้ว ลอกๆมานี่นั่งลอกลอกเกือบเบิดซุตัวแต่ก่อนน่ะ นั่นแหละอันนี้มาเลขล่างลอกอีกแล้วนี่ ก็เลยบ่อยากลง อันนี้คันเข้างวดนี้ก็จักสิลงบ่ลง ลงเดี๋ยว ถ้าผู้ใดอยากได้ LINE เดี๋ยวสิไอ้เฮ็ด คิว อาร์ code ขึ้นพี่น้อง บางเทื่อก็กันรำคาญกันคนก๊อปก็สิบ่อยากลงดอกก็สิให้ผู้อื่นไปนั่งเว้าพู้นล่ะก็สิเลขมาแต่ไสก็อันตรายพี่น้อง ถ้ามันเข้าอีกก็ใจก็อยากมันหลุดจักงวดพู้นล่ะ หลุดไปก่อนสิเป็นงวดนี้หรืองวดหน้าก็บ่จักคันลากยาวหลายมันก็บ่ดี มันก็อยู่ยาก มันก็ค่อนข้างสิแม่นอยู่ดอกสูตรเบิ่งแล้วแล้วที่แรกว่ามันฟลุกบ่แม่นโอ้ฮอดไสแล้วบ่ลืมคาวแล้วพี่น้อง คนโทรเข้านั่นล่ะเดี๋ยวสิเอา คิว อาร์ code ขึ้นให้แล้วก็เข้ามาทาง LINE แล้วก็ทักมาทักมาทักมาเดี๋ยวก็สิส่งให้ทาง LINE พี่น้อง มันสิง่าย ไอ้ เอฟ ซี หลายๆคนก็พิมพ์มาว่า อยากเข้ากลุ่มอยากเข้าอันเซียนหนองคายนี่บ่บ่ได้สร้างกลุ่มเด้อครับเด้อบ่มีบ่มีบ่ได้เฮ็ดหยังเพราะว่าเข้า LINE กลุ่มนี่มันสิดังอยู่ตลอดเราต้องไปซ้อมอยู่ตลอดเทิงเฮ็ดงานโทรศัพท์เครื่องเดียวพี่น้องมันมันเฮ็ด LINE กลุ่มบ่ได้มันมันรำคาญบ่อยากเฮ็ดหลายเรื่องปวดหัวก็ทักทายกันในใน LINE ก็พอแล้วเนาะก็ขอบคุณหลาย ๆ ที่ เอฟ ซี ทางช่องเซียนหนองคายก็หรือช่องอื่น ๆ ที่ เอฟ ซี ไอ้ช่องต่าง ๆ เนาะให้สินน้ำใจมาให้ค่าปากกาค่าน้ำชากาแฟเนาะก็ขอบคุณหลาย ๆ งวดนี้ก็ให้ได้หลาย ๆ เฮง ๆ ปัง ๆ เนาะพี่น้องเอามันได้เวลาอันสมควรแล้วก็ไปเบิ่งหวยกันครับอ่าครับและงวดวันที่สิบหกพี่น้องล่างอย่างเดียวเอาแคปเอาพี่น้อง แคปเอาแคปเอา วิ่งที่หนึ่ง จับคู่ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง พิจารณาเอาพี่น้องมันสิมา คือเก่าบ่ มันว่าบ่มีไผรู้จักคนเนาะคาดคะเนเดาเบิดซุคนล่ะพี่น้อง คันสูตรดีมันก็สิเดินดีคือเก่าหั้นล่ะคิดว่าเนาะ อือแคปเอา ถ้าอยากเติมก็เติมเอา เอาหกเอาเจ็ดมาใส่ก็ได้พี่น้องเอาห้าหกเจ็ดมาใส่ก็ได้ เนาะฟังเอาบ่เขียนดอกมันหลายตัวพี่น้อง มันเพราะว่ามันนับมันบ่ถึงเด้ มันสิขาดอยู่ห้าหกเจ็ดเอาไปใส่พี่น้อง คันกันเหนียวกันเหนียวดีกว่านั่นถ้ามันมาหนึ่งอีหลีถ้ามันสมมุติว่าเลขประกบมันบ่ บ่ถึงก็ พิจารณาเอาพี่น้องเอา นั่นแหละก็แคปเอา หาหยิบหาจับลอตเตอรี่ไว้ สุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย มีโชคมีหมานร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนครับสวัสดีครับ